สวัสดีค่ะ มีรถแฮชแบ็กห้าประตูสภาพสวย ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ เจ็ดพัน บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ แม็กลายสวยเลยนะคะ Nissan pulsar หนึ่งจุด แปด วี เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ภายในแนวสปอร์ตนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ภายในสีดำค่ะ airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะ พวงมาลัย multifunction กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ ไมล์เก้าหมื่นกิโลแท้นะคะ Push start ค่ะ Cruise Control นะคะ navigator นะคะ กล้องส่องถอยแอร์ระบบดิจิตอลนะคะ มูนรูฟเป็นระบบไฟฟ้าอีกต่างหากนะคะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ประวัติดีผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน บาท ฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ เนี่ยตอนหลังด้วยค่ะ เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ เครื่องยนต์ พันแปดร้อย นะคะ ขับดีขับมันมากๆเลยค่ะ แม็กก็ลายสวยด้วยนะคะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยค่ะ ขนของได้เยอะเลยนะคะ ไฟถ้อยเสียคู่นะคะ Full Option เลยค่ะ สเกิร์ตรอบคัน สปอยเลอร์หลังนะคะ ใครกำลังมองหารถแฮชแบ็กห้าประตูสภาพสวยนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ Nissan pulsar หนึ่งจุด แปด วี top สุดเกียร์ออโต้ navigator ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ